มาแล้วครับขบวนตองห้านะฮะ ก็ตามหลังห้าเจ็ดสามเอ้ยตามหลังห้าเก้าไปเลยนะฮะ <laughs> พูดผิดนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมาไม่ยาวนะฮะตองห้า ก็ได้ QSY ห้าสองหนึ่งหกนะฮะทำขบวนมานะครับ ส่วนรถสินค้าก็ยังเหลือห้าเจ็ดสามอีกขบวนหนึ่งนะ อยู่แถวๆหนองชิมฮะตอนนี้ห้าเจ็ดสาม ไม่ยาวครับตองห้าวันนี้ ไปแล้วครับขบวนตองห้านะ ก็ห้าเจ็ดสามก็น่าจะสายๆนะ